ดูท่าเขารักกันสิคะ ดู ว่าสิพาเขาเข้ามานอนเบิ่งเขาเฮ็ดเบิ่ง อี เฮ็ดหยังจั่งซั้น หึ สินอนนั่นบ่ นะชาลี เวลาเพิ่นฮักกันเด้นี่ <laughs> บ่เฮ็ดพี่ซ้ำเนาะ เบิ่งเพิ่นดมพี่เบิ่ง เบิ่งเขาสินอนนี่ละเว้ย สินอนหม่องนุ่มๆ เลยนะ รักกันจัง ชาลี ชาลีครับ ชาลีสินอนหม่องใดนี่ หือ หือ โอ้ จะได้หึงมาฮักกันตอนนี้วะ แน่นอนแต่ว่า